แต่ผมเหลือสิบเอ็ดครับ เดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเชิญเพื่อนมาก่อนนะครับ อ่าพอดีว่าตามสัญญานะครับหกโมงก็คือหกโมงเนาะ ไม่รู้แบตผมจะถึง สองทุ่มหรือเปล่านะครับ <laughs> อ่าก็ได้ยินเสียงตลกหน่อยไหมครับเพราะว่าพวกผมชอบตลกอ่ะ มาได้ดิ เดี๋ยว วันนี้ผมเติมไปนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรทุกคนมาดูว่าผมได้ค่าอะไรกลับมา ดูกันนะครับ นี่ไงแบตผมเหลือสิบแล้ว นี่ครับผมเติมไป เข้าประมาณสิบล้านกว่าบาท
โอ้ยชีวิตสีเร็ว
นี่นะครับ ดูได้ในไว้
กิน
เคนค่ะเออ
ไม่สตรีม
เดี๋ยวเชิญ ไตเต้มาก่อนนะคะ การรีแรง นี่นะคะการรีแรงค่ะ โอใบลาน เล่นหมดอะไร
ทั่วไป ชีวิตสีทั่วไปเนี่ย
ใบลานเสียงดังสั้นนะพี่น้อง
ที่ โอ้
แป๊บนึงดิ โอ้ใบลาน ก็นะครับ ก็พวกผมก็ stream นะครับ อ่า
ก็จะมีเสียงรบกวน
ใช่ครับก็จะมีเสียงมารบกวนด้วยนะครับ อาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เมื่อตอนนั้นผมพูดไม่ค่อยดังเดี๋ยวผมจะพูดดังให้ดูนะครับ
ไม่ครับรถดังอยู่รถหลุยอยู่บ้านสะพานอยู่สอนอแล้วเรื่องก็ไอ้เหี้ยนะครับผม
อาจจะพูดไม่พอหน่อยนะครับขอขออภัยอภัยนะครับ แม่จ๋า อย่าลืมซื้อค่ะแม่ อ่าพอดีมันหยุดพูดแล้วนะคะ เออ เออเออเก็บ สัญญาก่อน มาแก้หงอ ไม่ มาชุบหน่อยต้น
ห้ามใจเธอ
First blood.
ที่สู้
พวกมันไม่จำผมเลยอ่ะ
ยังไม่เต็มกำลังบอกตัวเอง
อาจจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับเพื่อนผม
ว่าไม่ถอยนะเออ ไม่ถอยนะ
เดี๋ยวขอบอกเพื่อนไปหนึ่งนะครับ ไม่กล้าบอกครับกลัวเขาพูดคำหยาบ ยิงไป ไอ้ตัวนี้ หัวเตี้ยครับ
เยโซ ล่วงดิครับเจอเม็ดเดียวหลับไปถึง แน่เลย
เราเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับ ส่งคำขอไปให้เพื่อนโอเค
สู้เปล่าสู้เปล่า เดี๋ยว ไอ้พวกนางหินเนี่ยเขาบอก
เอาโบใบละ เสียงดัง
พ่อไม่มีไม้โต๊ะไง
ถ้าน้องผมไม่ใส่ชุดนี้นะ มีคนอยู่ข้างบน มีคนอยู่ข้างบน ว้าว สองตัวเห็นไหม แล้วเขาก็ใช้มีของด้วย
แล้วเคยดี
Double kill.
เพไม่ได้แล้ว
อ่ามีการแอคด้วยนะครับตัวนี้
แล้วตัวนี้เลยที่มันโดนกูใส่หัวลง ตาแรก ตอนนี้ก็เราเอาจริงแล้วนะครับก็
ก็แค่อ่อนให้เฉยๆนะครับ ถ้าถ้าผมมี โบใบลามเสียงดังฟังนกพี่มนสแมน อะเตินเตินเดินดาดีเดินเตินเตินอันเตินเตินเติน ก็อาจจะเตินเตินเตินหน่อยนะครับ ไม่เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ เพื่อนผมโดนแล้วครับเพื่อนผมโดนแล้ว เขาเอาไอ้โบมาก็หน้าผม ไม่ใส่เขาไม่
โดนตก
ตัวจริงครับ
First blood.
เดี๋ยวเข้าสุดท้ายนะ
Double kill.
เธอผู้ใบลานเสียงดัง ก็ผมบอกแล้วว่าผมเอาจริง เดี๋ยวสักพักผมก็จะได้ตาย คนที่รู้สักพักผมจะตาย
เกี่ยว
ทุกคนเชื่อฉันไหมจ๊ะ แต่ถ้าผมไม่ตายนะ ผม เวลาผม stream อ่ะ ผมเป็นเราแมว
ผมที่นี่เลย เป็นไปแล้วว่ามวยไปแล้ว นักบวนไปก่อน
ผมอยากให้เพื่อนผมออกทั้งหมดแล้วผมเล่นคนเดียวอ่ะ แบบไม่มีใครเล่นสี่สี่เลย ต่อให้สี่หนึ่งเอาเอาไหมล่ะ
ต้องจะไปก่อนคนแรก เออ
First blood.
เออเออ หัวแตก
เพื่อนผมบอกว่าผมจะตายเราจะตายก่อนคนแรกให้ดูเพราะว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ อ่าเจอแล้วครับเจอแล้ว
มันจะแตก ไม่รู้จะสู้กับใคร เฮ้ยมาไม่มา
เอาไปเอาไป
อ้าวไปแล้วว่ะ โอ้อะไรครับเนี่ย
ตั้นเขาเขาหัวเราะไอ้คนที่แอคอะที่หอนาฬิกาจำได้ไหม มัน ฉันมาทำอะไรที่นี่
มีสตรีมอยู่
โอเค เข้าดิเซิร์ตก่อนละกัน ผมเป็นโควิด
ไม่ไม่ไม่กูอยากกินนม อะไร เยี่ยมไม่มีพูด เกมไม่เป็นไรอ้าวต้องให้เราปิดทำไม อะไรวะไม่ได้ เพื่อนใช่ไหมเพื่อนไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบผม ผม มาแล้ว ไอ้ตัวนั้นไปแล้ว ไปตามเพื่อนผม
ดูนะมันจะมาหัวมันจะมาหัวเราะเขาให้ดูไอ้ตัว
มาแล้ว หัวแตกเก้าแสน
แหลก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 
ช่วยกูดี
เฮ้ยเบ
ที่มึงตามกูดี
ฮะ
ออกเกมเลยเต้นออกเกมเลย
อะไรนะ
เกม
ทำไม
ก็ผมออกแล้วนะครับ
โอเค ได้ ได้ได้
ไม่ เคนะครับ
หมดที่ อืม
แฮกต่อเลยตัวเนี้ย ก็ ผมไม่ทำอะไรกันนะตอนนี้ ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมมีอันนี้เต็มใช่ไหม แต่ผมไม่มีนะ ผมเล่น แค่ ดูดิ
พี่ก็เล่นอะไรก่อนเจ๊ก็เล่นโซนนอน
เดี๋ยวพาเล่นโซนนะครับ ที่ผมใส่ตัวผู้หญิงไม่ไม่ใช่อะไรนะ จะหมดแล้วครับแบบจะหมดแล้วอโปไปรานเสียงดังสนั่นละพี่มนสาเนนอะเตอเตอทน เพื่อนผมเล่นสี่พีสี่นะครับ เออ
พี่ตัวคนเลย
เออไปรานเสียงดังสนั่นละพี่มนสาเนนอะเตอเตอเตนเลย
ใช่
ผมว่าแล้วเพื่อนต้องแตก ไม่ใช่ไม่ใช่ โบไปรานเสียงดังสนั่นละพี่มนสาเนน เราเล็งหัวแล้ว เอ้า ไปราน ผมไม่รู้ว่าคนอยู่ไหน จะเป็นเพื่อนกันเพื่อน เอ้ยมันกิบสไนไหมล่ะ
เออไอตัวขึ้นมา
เนี่ย จะต่อยหัวดูเรื่อง มันไม่ทำอะไรมานะครับ จังแหละ ขาว ตัวสุภาพมาแล้ว ยิงตัว ใครชนะ
ทำไมมันช่วยออกกันหมด
ใครออกหมด เพื่อนออกหมดเลยเหรอเหลือแต่เองคนเดียว
เออ เออ
มันยิงหัวไม่ได้แล้วมันก็แหลกด้วย แป๊บนึงครับ เนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้อะครับ เย็ดออกได้ โจ โจโจโจ ใช่ครับ ผมตายงู เดี๋ยว stream ตอน stream ตอนสองทุ่มตรงนะเบื่อเนี่ย โอเค เฮ้ยมาแล้วตัวนี้ดิ ไอตัวกงมาดิดิ ไม่ชอบแบบนี้เลย เล่นปืนนี้เหมือนขัดเอาเลย เนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะผมน่าจะทักโมโหแล้วนะ มาคุยกับน้อยหนาดิ โอ้โป ขอรายงานให้ตัวเนี้ย ผมว่ามันตายตั้งแต่แรกแล้วตัวเนี้ย โอ้โปมันเล่นปืนเนี้ยอยากไปรายงานตัวนี้จังวะ เล่นโปมากเลย แล้วแหลกด้วยนะ พอแค่นี้นะครับ